บางคนอาจจะเคยเห็นตัวงานที่เป็นลักษณะงานแฟลชอยู่แล้วนะคะอาจจะเห็นพวกตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ในพวกเว็บไซต์นะคะส่วนส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของงานแฟลชเพราะว่าจะเป็นตัวการ์ตูนแล้วก็ภาพที่สีสันสดใส นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยที่เราจะมาเริ่มทำเวิร์กช็อปกันเนี่ยนะคะก็จะเป็นในการใช้โปรแกรม Photoshop เอ้ยโปรแกรม Flash นะคะในการทำภาพให้เคลื่อนไหว นะคะซึ่งเราจะมาเริ่มเป็นพื้นฐานอย่างง่ายๆกันนะคะสิ่งที่เราจะทำวันนี้นะคะก็จะเป็นการทำให้ตัวภาพของรถของเราสามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเอง สังเกตว่าเราจะไม่เอาเรา อันดับแรกเลยคือเรายังไม่วางทุกอย่างให้วางเป็นรูปตัวนี้ นะคะเรายังไม่วางทุกอย่างไว้เป็นรูปตัวนี้แต่ว่าเราจะค่อยๆ animate ทีละอย่างทีละส่วนนะคะอันดับแรกก็คือเรามาที่ตัว Object ตัวนี้ นะคะเราเลือกก่อนว่าเราจะให้ล้อด้านหน้าหมุนก่อน นะคะ แต่ว่าเราจะให้ตัวนี้ ทำการหมุน นะคะมีของมี Object อะไรบ้างที่เราจะจะที่เราจะเอามาใส่นะคะอันดับแรกล้ออ่ะ copy มา มาที่ซีนหนึ่ง อ่าแล้วก็มา paste ไว้ นะคะเราจะทำให้ Object ตัวนี้เป็นล้อแล้วก็มีข้างในวิ่งวิ่งอยู่ นะคะก่อนอื่นเลยคือเราจะต้องทำให้ตัวนี้เป็น moving clip ก่อน อ่า moving clip คืออะไร moving clip คือภาพที่ทำการเคลื่อนไหวลูปตลอดเวลาไม่ว่าเราจะย้ายไปตรงไหนก็แล้วแต่เขาก็จะ animate อ่า animate ตัวของเขาเนี่ยซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้กับตัว object ที่เราจะต้องมีการอ่ามี animate ซ้ำเรื่อยๆนะคะเช่นล้อรถเราจะให้มันหมุนตลอดเวลา นะคะคลิก object แล้วก็ไปที่ convert to symbol นะคะปุ๊บ อ่าเขาจะมีตัวให้เลือกแล้วก็มีการตั้งชื่อด้วยเสร็จแล้วเรากลับไปเอารูปเมื่อกี้นี้ อ่ามาดูที่ library กลับไปเอารูปใน machine นะคะ ดับเบิลคลิกอ่าไปเอารูปตัวนี้เข้ามานะคะเสร็จแล้วเราจะทำให้เขาหมุน อ่าเราจะให้เขาหมุนที่สิบเฟรมนะคะแล้วเราก็คลิกขวา insert keyframe ค่ะ นะคะก็คือไปเลือกเครื่องมือตัวนี้ นะคะแล้วก็จับจับหมุน เสร็จแล้วคลิกขวาแล้วไปที่ create graphic tween
Chain.